ตัดก้นมะพร้าวออกก่อนนะครับ โดยใช้มีดสับลงนะครับ สับแล้วก็ดัน สับแล้วก็ดันแบบนี้นะครับ จนรอบลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็สับส่วนก้นออกทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้มีดนะครับ สับนะครับ สับแล้วก็ฉีกนะครับ สับแล้วก็ดันฉีกออกแบบนี้นะครับ สับไปจนรอบลูกมะพร้าวเลยนะครับ เมื่อรอบแล้วก็ใช้มือฉีกกาบมะพร้าวออกนะครับ สับส่วนหัวออกแล้วก็ดึงนะครับ ใช้มีดนะครับ แต่งเอาขุยมะพร้าวออกนะครับ เวลาขูดกะทิจะได้ไม่ร่วงลงไปใส่กะทิของเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ